เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวจากกองถ่ายรายการรายการหนึ่งครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพี่ช่างภาพ ในกองถ่ายรายการนี้นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวครับ เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการถ่ายทำเทปหนึ่งครับที่ ไปถ่ายเกาะเกาะหนึ่ง ตัวพี่เขาเนี่ยผมขอสมมติว่าชื่อพี่เอก็แล้วกัน พี่เอเนี่ยเป็นผู้ชายครับทำงานอยู่ในกองถ่ายรายการเนี่ยทำมานานแล้วครับไปเที่ยวมาก็หลายที่ละ ไปบุกตะลุยทุกที่ครับทั้งบนบกในน้ำในเขาในป่า ทุกที่ผ่านมาหมดแล้ว จนมาถึงวันนี้ครับวันที่ต้องมีการออกกองถ่ายที่เกาะแห่งหนึ่ง ทุกคนก็รวมตัวกันที่บริษัทครับแล้วก็ออกเดินทางด้วยรถตู้ ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จนถึงท่าเรือแล้วก็ข้ามเกาะกันไป จากนั้นพอไปถึงตัวเกาะครับก็เริ่มทำงานกัน มีการถ่ายทำ ในสถานที่ต่างๆครับพูดคุยพบปะกับผู้คนบริเวณนั้น มีการสอบถามเจ้าหน้าที่มีคือทุกอย่างมันก็ดำเนินไปตามปกติทุกอย่างครับ ในวันแรกหลังจากที่ถ่ายเสร็จปุ๊บทุกคนก็กลับเข้าที่พักครับ เมื่อเข้าที่พักเสร็จก็เป็นธรรมดาครับของคนที่ทำงานแบบนี้ครับมันก็จะหนักหน่อยทั้งวัน ในช่วงเย็นก็จะมีกินกันดื่มกันฉลองกันนิดนึง แล้วก็แยกย้ายกันหลับ พอตื่นขึ้นมาในเช้าวันที่สองครับ ตัวพี่เอเนี่ยก็ต้องตื่นแต่เช้าเลย เพื่อที่จะลุกขึ้นมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น ถ่ายน้ำทะเลถ่ายหาดทรายเพื่อเก็บไว้ใช้ในการตัดต่อ หลังจากที่ถ่ายเสร็จนะครับทุกคนก็ลุกขึ้นมาแล้วก็กินข้าวเช้าด้วยกัน จากนั้นก็ออกไปถ่ายส่วนอื่นๆของเกาะต่อครับ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นตอนที่ทุกคนจะต้องเข้าไปถ่ายในถ้ำแห่งหนึ่งครับ ซึ่งถ้ำเนี้ยอยู่ตรงริมหาดของเกาะครับอยู่อีกฟากหนึ่งกับที่พักนะครับ ก็ทุกคนก็ไปยืนถ่ายกัน ตรงชายหาดก่อนพูดอยู่หน้าถ้ำ ซึ่งมันก็ดูสวยงามมากทุกอย่างมันดูดีมาก ถ้ำเนี้ยมันสามารถเดินเข้าไปจากด้านข้างก็ได้หรือสามารถพายเรือ จากพวกทะเลจากริมทะเลนะครับเลาะตามชายฝั่งเข้าไปเรื่อยๆจนเข้าไปในถ้ำได้ บรรยากาศมันก็สวยครับ ทีมงานก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆตามพิธีกร จนเข้าไปในบริเวณถ้ำครับ พิธีกรก็แนะนำรายละเอียดต่างๆภายในถ้ำครับ ถ่ายภาพให้ดูสวยงาม บรรยายถึงเรื่องราวต่างๆ ถึงประวัติความเป็นมาของถ้ำแห่งนี้ จนมันมาสะดุดอยู่ที่ บริเวณด้านในถ้ำครับ ตัวพี่เอเนี่ย นอกจากเขาจะทำหน้าที่เป็นตากล้องครับ เขายังต้องทำหน้าที่เป็นคนเช็คเสียงในตัวด้วย เขาก็จะได้ยินเสียงของพิธีกรอยู่ตลอดเวลา ปัญหาคือเวลาที่เข้าไปในถ้ำเนี่ยครับ ช่วงเวลาที่พิธีกรเขาพูดเนี่ยครับ มันจะเหมือนมีเสียงของคนแทรกอยู่เสมอครับ ตัวพี่เอก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงของอะไรนะครับ แต่ก็ต้องทำให้ทุกคนหยุดการถ่ายทำก่อนครับ เพราะว่าถ้ามันมีเสียงแทรกแบบนี้ ก็ไม่สามารถที่จะนำไปตัดต่อได้แน่นอน ซึ่งปกติเนี่ยกองถ่ายของกองเนี่ยครับ เขาก็จะมีการใช้ไมค์ที่ค่อนข้างดี ตัดเสียงรอบข้างได้ดี แต่พี่เอก็ยืนยันว่ามันเป็นเสียงเหมือนคนพูดเข้ามาในไมค์เลย เหมือนว่าพิธีกรกำลังยืนคุยกับใครอยู่ ทั้งๆที่ตอนที่ถ่ายนั้นครับ มันเป็นตอนที่พิธีกรกำลังเดินพูดอยู่คนเดียว ก็พยายามเช็คหาวิธีแก้ไขครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสายสัญญาณหรือเปล่า วิทยุมันแทรกหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดจากเหตุการณ์อะไร คลื่นมันไม่ดี หรือเป็นเพราะอะไรก็หาคำตอบไม่ได้ ก็แก้ไขกันอยู่นานครับ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ถ้างั้นก็ ถ่ายไปเลย ถ้าเสียงมันแทรกไม่ได้ดังมากก็คงไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้เพลงใช้อะไรกลบหาวิธีแก้ไขตอนตัดต่อเอา เพราะถ้ายังเสียเวลาอยู่แบบนี้กลัวจะถ่ายทำกันได้ไม่เสร็จสิ้นครับ พี่เอก็ตกลงครับ ยอมถ่ายต่อ ระหว่างที่ถ่ายไป ในถ้ำเนี่ยครับ พี่เอก็ยังได้ยินเสียงอยู่ตลอดครับ มันเป็นเหมือนเสียงคนคุยกันซุบซิบกันครับ แบบ มันก็ดังแทรกอยู่ตลอดครับ มันก็สร้างความรำคาญใจให้ระดับหนึ่ง ซึ่งถามว่ามันดังไหม มันก็ไม่ได้ดังจนน่าเกลียด แต่ว่ามันก็แทรกมาจนรู้สึกได้ แต่ด้วยความที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว สุดท้ายก็เลยฝืนถ่ายจนจบ งานตรงนั้นครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนเสร็จภารกิจการถ่ายทำบนเกาะแห่งนี้ครับ ทุกคนก็กลับมาที่ทำงานครับที่บริษัท แล้วก็เอาตัวไฟล์ที่ไปถ่ายมาเนี่ยลงในคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะตัดต่อ ทุกคนก็มาใจจดใจจ่ออยู่กับ ช่วงที่เข้าไปถ่ายในถ้ำเนี่ยครับ อยากรู้ว่าเสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร ก็มานั่งลองฟังกันดู มันก็มีเสียงครับ เบามาก ก็แทบไม่รู้สึกอะไร จนตัวพี่เอเนี่ยบอกว่าลองเร่งเสียงมันดูซิ ว่ามันเป็นเสียงอะไร อยากรู้เหลือเกินว่ามันแทรกเข้ามา พอเร่งเข้าเร่งเข้าเนี่ยครับ ปรากฏว่าเสียงที่มันแทรกเข้ามาเนี่ยครับ มันเป็นเสียงของคนเหมือนกระซิบอยู่ พูดว่าออกไป ออกไป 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 พูดอยู่แบบนี้ครับซ้ำไปซ้ำมา ตอนนั้นตัวพี่เอบอกว่าเขาขนลุกไปทั้งตัวครับ แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไร แล้วก็ไม่สามารถหาคำตอบได้แล้วเพราะทีมงานทั้งหมดก็กลับมาที่ออฟฟิศกันแล้ว จากนั้นเหตุการณ์เนี้ยก็เป็นที่โจษจันกันในออฟฟิศอยู่ตลอดครับ ก่อนที่จะไปออกถ่ายทำที่ไหนก็จะมีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่เสมอ เพราะถ้าต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครับทุกคนคง ไม่กล้าทำงานกันต่ออีกแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด